ก็คือปฏิจจสมุปบาทก็แนะนําบทนี้บทนี้เป็นบทเรื่องอะไรเป็นบทที่บอกเหตุเกิดของความตายและเหตุดับไปของความตายอริสัต4ีนั่นเองเป็นบทที่พระเจ้าทรงตรัสรู้และพระองค์บอกเลยว่าถ้าจะสรรเสริญพระองค์ให้ถูกต้องตามที่เป็นจริงเนี่ยให้สรรเสริญว่าพระองค์เนี่ยรู้เรื่องปฏิจจสมุปบาทรู้ธรรมอันเป็นธรรมชาติที่อาศัยกันและกันในการเกิดขึ้น ว่าความตายเนี่ยอาศัยอะไรเกิดอาศัยชาติคือเกิดชาติอาศัยภพนะสถานที่เกิดภพนะอาศัยอุปทานอุปทานนะอาศัยตัณหาตัณหาอาศัยเวทนาไล่ขึ้นไปเรื่อยนะนะมีผัสษะก่อนผรสษะมีสลาญาตนะคืออายตนะภายในภายนอกที่กระทบกัน แล้วอายจตนะเนี่ยอาศัยนามรูปตัวนามรูปอาศัยวิญญาณเข้าไปรู้และทั้งหมดเนี่ยมีเพราะความไม่รู้เราเลยหลุดเข้ามาในระบบนี้ดังนั้นพร,พระองค์เนี่ยมองว่าอันเนี้ยมันเป็นระบบมันเป็นระบบก็คือระบบของสังคตะกับอสังคตะนั่นเองน <c oughs> ระบบใหญ่ๆเนี่ยสองระบบเนี่ยสังคตาทาตุกับอสังคตาทาตุท่าที่ถูกปรุงแต่งได้นะกับท่าที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้สองท่า <c oughs> สังคตาเนี่ยพระองค์ตัดว่าคุณสมบัติของมันก็คือเกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏยมลองดูในโลกเนี้ยทุกอย่างเนียจะมีเกิดปรากฏทั้งสิ้นเลยและเกิดแล้วจะเสื่อมร่างกายเราคนสัตว์สิ่งของภูเขาแม่น้ำลำทานดวงดาวไปจนถึงนามธรรมความรู้สึกสุขความรู้สึกทุกข์ความจำความคิดปรุงแต่งเกิดดับหมดเลย สิ่งที่เกิดดับได้เนี่ยไม่ว่าจะรูปหรือน,นามพวกเรียกมันว่าสังคตาธาตุสังคตาเนี่ยแปลว่าปรุงแต่งได้ธาตุคือธาตุธาตุที่มันถูกปรุงแต่งได้อีกธาตุหนึ่งก็คืออสังคตาธาตุเนี่ยคือธาตุที่ไม่มีอะไรไปปรุงแต่งมันได้คุณสมบัติของมันก็คือไม่ปรากฏมีการเกิดไม่ปรากฏมีการเสื่อม ท่านี้จะไม่เกิดไม่เสื่อมนะเมื่อไม่เกิดไม่เสื่อมก็ไม่มีดับดังนั้นถ้าพวกเราปล่อยวางสังคตะได้แล้วเนี่ยนะปล่อยวางตัวนี้ได้แล้วเนี่ยพวกเราจะกลับเข้าสู่สภาพเดิมนะคือกลับเข้าสู่อสังคตะเป็นท่าที่ไม่ตายหรือเรียกว่าน at ิพพานธาตุยา เป็นนิพพานธาตุ <c oughs> นิพพานธา,าตุยาเป็นธาตุที่ดับเย็นดับเย็นจากความยึดมั่นในสังคตะตัวสังคตะเนี่ยก็คือขันธานั่นเองสังคตะประกอบด้วยขันธ์สังคตาธาตุเนี่ยก็คือรูปเวทนา สัญญาสังขารแล้วก็วิญญาณที่เราเรียกขัน5นะ้ารูปกายคือรูปกายที่นั่งอยู่นี้ร้อยปีตายนะวิญญาณเกิดดับตลอดแต่ปุถุชนผู้ไม่เคยสดับในคำตถาคตจะมองไม่ออกว่าวิญญาณเกิดดับหรือจิตเกิดดับจะมองไม่ออกเพราะมันเร็วมาก ต้องมีอุบายเครื่องตรวจสอบก็คือเอาจิตอยู่กับกายของเราเอาจิตอยู่กับที่ที่เดียวแล้วเราจะเห็นว่าจิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่นิ่งนะเ <c oughs> วทนาคือสุขทุกข์หรือเฉยๆอารมณ์เหล่านี้ก็เกิดดับสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความปรุงแต่งเกิดดับทั้งสิน้นพง์บอกว่าสิ่งเหล่านี้ เป็นอนัตตามีตัวตนชั่วคราวหมดไม่ใช่ของเธอเธอจงละมันเสียดังนั้นจิตก็ไม่ใช่ของเราอีกแล้วสภาพที่มายึดห้าธาตุเนี่ยพระองค์เรียกมันว่าอะไรพระองค์เรียกมันว่าสัตตานังเรียกมันว่าสัตตะหรือสัตตาหรือสัตโตหรือสัตตานะังเพราะความที่เข้ามายึดพระองค์ใช้คําอย่างนี้ว่า วิญญาณเนวิญญาณเนโยฉันโทยโยราโโคโยเนี่ยแปลว่าใดฉันทะอันใดราคะความกำหนัดอันใดนะฉันทะก็คือความพอใจราคะคือความกำหนัดนันทิคือความเพลินยาก็แปลว่าใดความเพลินอันใดตัณหาอันใดที่มีอยู่ในวิญญาณ ตัตรสะสัตโตตัตระวิสัตโตแปลว่าการติดแล้วการคล้องแล้วตัสมาแปลว่าเพราะเหตุนั้นสัตโตติวุจจติวุจจติแปลว่าเรียกว่าหรือกล่าวกันว่าสัตโตติผู้ยึดติดพวกเราเข้ามายึดติดห้าธรรมชาติเนี่ยที่เป็นของปลอมแต่เรากำลังพอใจและสำคัญว่ามันเป็นเรา อันนี้คือความสําคัญผิดความสําคัญผิดตรงเนี้ยพงเรียกมันว่าอาวิชชาความไม่รู้วิญญาณคืออาการรู้แจ้งของใจวิญญาณไม่ใช่ตะคุ่มตะคุ่มวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดไม่มีวิญญาณเกิดดับตลอดดังนั้นสิ่งที่เราได้ยินมาว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดเป็นมิจฉาทิฏฐิเพราะจะเป็นทิฐิของสมณพามณ์บางเหล่าว่า วิญญาณเนี่ยเป็นของเที่ยงแท้ถาวรไม่แปลผันมีอยู่ตลอดกาลพรงบอกเข้าใจผิดนะวิญญาณเกิดเพราะมโนมากระทบหรือมาสัมผัสกับอารมณ์เกิดการรู้แจ้งเหมือนแสงแห่งดวงอาทิตย์สุริเยส่องมาลอดช่องหน้าต่างด้านทิศตะวันออกก็จะปรากฏที่ฝาเรือนด้านทิศตะวันตกปรากฏรอยแดด ถ้าฝาเรือนไม่มีก็จะไปปรากฏรอยแดดที่ดินถ้าดินไม่มีไปปรากฏรอยแดดที่น้ำถ้าน้ำไม่มีรอยแดดย่อมไม่ปรากฏอัปติติตังวิญญาณังวิญญาณไม่มีที่ตั้งอาศัยนะดังนั้นตัวรอยแดดหรือรัศมีเนี่ยพระองค์เปรียบเหมือนวิญญาณดังนั้นวิญญาณเกิดเพราะว่ามโนคือใจโน้มมากระทบกับอารมณ์ และเมื่อวิญญาณปรากฏเนี่ยพงค์ก็บอกก็คือจิตเกิดโดยใช้คำว่าปัธมังจิตตังอุปนังปัมังวิญญาณังปาตุภูตังแรกที่จิตเกิดก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏนั่นเองดังนั้นวิญญาณเกิดดับไม่มีวิญญาณแล่นไปท่องเที่ยวไปในภพนั้นภพนี้ผู้ที่แล่นไปท่องเที่ยวไปคือสัตตานังคือสัตตะ คือสัตตาหรือสัตโตคือผู้ยึดติดเป็นผู้แล่นไปท่องเที่ยวไปนะวันนี้เราท่องเที่ยวมาในพบมนุษย์เป็นมนุษย์ร้อยกว่าปีเราเปลี่ยนการท่องเที่ยวต่อนะอาจจะได้ไปเป็นเทวดาแต่ส่วนใหญ่จะไปเกิดในนรกต่อนะมนุษย์เกือบทั้งหมดเลยเนี่ยพระเจ้าเห็นด้วยพุทธจักขุแล้วบอกว่า หลังจากตายแล้วเนี่ยไปเกิดในนรกกัมเนดศดษชานปริวิสัยปริมาณมากมากขนาดไหนน้อยขนาดไหนพระองค์เอาเล็บเคี่ยเศษดินขึ้นมาแล้วถามสาวกว่าดินที่ติดปลายเล็บของพระองค์เนี่ยกับดินในมหาปฐาพีทั้งโลกอันไหนมากกว่ากันสาวกบอกว่าดินทั้งโลกมากกว่าเทียบกันไม่ได้นี่คือการเปรียบเทียบความน้อยกับความมากน้อยคือแค่ดินปลายเล็บมากคือเท่าดินมหาปฐาพี ท่านตรัสว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาจากมนุษย์ไปแล้วเนี่ยกลับมาเกิดเป็นมนุษย์มีน้อยโดยที่แทนแล้วสัตว์ที่จุติจากมนุษย์ไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกําเนิดเด้สานเปลวิสัยมีมากกว่าโดยแท้ลงไปเกิดในสามติข้างล่างเนี่ยปริมาณเท่าดินมหาปฐพีได้กลับมาเกิดซ้ําเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นเทวดามีเพียงแค่เศษดินปลายเล็บนั่นแสดง ปอร์เซ็นต์ของมนุษย์เกือบทั้งหมดที่ตายแล้วเนี่ยลงเกือบข้างล่างเกือบหมดเลยดังนั้นพระสูตรนี้ตรัสไว้เยอะมาก <c oughs> ทำให้เราต้องตระหนักว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ในการที่จะไปเกิดในทุกติสูงมากและถึงแม้เราจะโชคดีได้ไปเป็นเทวดาแต่ตายจากเทวดานั้นไปไหนต่อ ไปทุกติอีกเหมือนกันเทวดามีแก่เจ็บตายไม่มีเทวดาถาวรไม่มีเพราะยังเป็นภพชาติดังนั้นเมื่อเทวดาสิ้นกรรมสิ้นฤทธิส์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่พระองค์ก็บอกไปเกิดในนรกกับเนตรชานเปลิดวิสัยต่อที่พระองค์ตรัสว่าสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับมาเกิดเป็นเทวดามีน้อย โดยที่แท้แล้วสัตว์ที่จุติจากเทวดาไปแล้วกลับไปเกิดในนรกกัาเนศิชานเปลววิสัยมีมากกว่าโดยแท้แล้วนานไหมที่เราจะได้มนุษย์อีกสักครั้งหนึ่งนานมากผู้เจ้าองค์หน้าเกิดนะหรือความนานที่เปรียบเทียบกับความรู้สึกเนี่ยก็คือท่านก็เปรียบเทียบว่าเหมือนน้ำ เหมือนโลกใบนี้มีน้ำท่วมถึงเป็นอันเดียวกันหมดน้ำท่วมโลกนี้ทั้งใบบุรุษย่อนแอกไม่ไผ่ซึ่งมีรูเดียวลงไปในน้ำนั้นในน้ำมีเต่าตาบอดหนึ่งร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งพระองค์บอกว่าเป็นการง่ายไหมที่เต่าตาบอดหนึ่งร้อยปีโผล่ขึ้นมาหายใจทีหนึ่งจะเจอแอกไม่ไผ่นั้นแล้วยืดคอเข้าไปในรูซึ่งมีรูเดียวในแอกนั้นสาวกบอกว่ายากมาก พรองบอกว่านั่นแหละความยากสามสิ่งที่เสมอกันที่จะเกิดขึ้นได้ยากนานๆจะเกิดขึ้นทีคือการได้อัตภาพเป็นมนุษย์การบังเกิดขึ้นของตถาคตอรันตสัมมาสัมพุทธ,ธะสามการที่ศาสนาจะแผ่ไพสารไปทั่วโลกยากพอๆกันนั่นก็คือนี่คือมาตรฐานของมนุษย์และเทวดาทั้งหมด ว่าตายแล้วเนี่ยลงข้างล่างเท่าดินมหาปตัตพีอันนี้คือความเสี่ยงที่ที่เราจะต้องได้รับดังนั้นการที่จะหนีสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือเราต้องพยายามขวนขวายในการเป็นอริบุคคลหรืออย่างน้อยเนี่ยทำตัวให้อยู่ในศีลธรรมเพื่อไม่ให้ไปเกิดในทุกขติซึ่งไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง เวลาเราคิดอกุศลเนี่ยมีใครดึงจิตของเราออกมาจากอากุศลอารมณ์อน,นั้นได้บ้างไม่มีนอกจากตัวเราเนี่ยทิ้งเองนะแล้วปัญหาคืออะไรความคิดอกุศลปัญหานั้นคืออารมณ์นั้นน่ะพระผู้มีพระภาคเปรียบเหมือนผืนนาผืนนาอารมณ์ทั้งหลายเนี่ยเปรียบเหมือนผืนนาว่านาเลวนาปานกลางนาดี วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกในผืนนาไหนจะงอกในผืนนานั้นนะในผืนนาเลวเนี่ยแบ่งเป็นสองก้อนใหญ่ๆคืออกุศลกรรมบท10กับกุศลกรรมบทบทนะในผืนนาเลวที่เป็นอกุโลกรรมบท1 0ก็คือถ้าเราไปคิดฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกรรม พูดโกโหกพูดยุยงให้คนแตกการพูดคำหยาพูดเพ้อเจอ้อโลภเพ่งเลงอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นพยาบาทมีมิจฉาทิฏฐิ10อาการเนี้ยสิอารมณ์แบบเนี้ยที่มีในความคิดเราเนี่ยมันคือผืนนาที่เป็นอกุศลในฝั่งผืนนาเลวที่เป็นฝั่งอกุศลซึ่งพระศาสดาบ,บอกอัตภาพ3มอย่างจะเกิดขึ้นกับเธอก็กคือนรกกัมเนสารและเปรตวิสัย นี่ผู้เจ้าเห็นแล้วจึงเอามาแจกแจงและผู้เจ้าบอกว่าท่านไม่ได้จําใครมาพูดและไม่ได้ฟังใครมาพูดท่านเห็นด้วยพุทธจักขูด,ด้วยญาณของท่านเองดังนั้นท่านจะเป็นผู้เดียวที่พูดเรื่องนี้อย่างละเอียดอย่างเป็นระบบในผืนนาเลวที่เป็นฝั่งกุศลกรรมบทสิบถ้าโยมคิดตรงข้ามกับความไม่ดีสิบอย่าง ไม่ฆ่าสาัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาไม่พูดโกหกเนี่ยไล่ไปจนถึงมีสมาธิธิฐ <c oughs> อัตภาพสองอย่างที่เธอจะได้ก็คือมนุษย์และเทวดาแต่ถ้าโยมทำสมาธิเข้าชานหนึ่งสองสามสีได้โยมจะได้รูปประพบในรูปประพบเนี่ยจะมีสีก้อนหลักๆก,ก็คือเป็นพรหมกายิกาเทวดาชั้นพรหมกายิกา ชั้นที่สองอาพาสัสละชั้นที่สามสุภกินหะชั้นที่สี่เวหพละอายุขายหนึ่งกับสองกับสี่กับอะไรห้าร้อยกับแล้วก็มีกลุ่มสุธาวาสอีกห้าชั้นซึ่งสุธาวาสเนี่ยต้องละสังโยธาเบื้องต่าได้หรือละได้สี่ข้อดังนั้นถ้าเรายังละสังโยตอะไรไม่ได้ตรงนั้นก็ไม่ได้ไปเกิดละในเทวดาสุธาวาสเนี่ยห้าชั้นเนี่ยที่ยังอยู่ในรูปภพเนี่ยเป็นที่เกิดเฉพาะผู้เป็นอริบุคคลไม่ปะปนด้วยปุถุชน นอกนั้นเวลาที่เหลือมีทั้งปุรุชนและอริยะปะปนกันเหมือนในโลกมนุษย์เนี่ยมีอริยะและปุรุชนปะปนกันพื้นนาดีก็คือพวกที่ได้สมาธิระดับอรูปทิ้งรูปได้แล้วเข้าอากาสานัญจายณะวิญญาณัญจายนะอากินในวัสัญญาสี่สี่ชั้นแกเจ็บตายไหมเหมือนกัน ตายแล้วไปไหนต่อผู้เจ้าบอกไปนรกต่อไม่มีประโยชน์ดังนั้นทุกพบทุกการเกิดก็มีอันตรายตามมาคือความแก่และความตายเนี่ยก็เลยเป็นสิ่งที่ผู้เจ้าให้เราพิจารณาว่าเข้าใจครับสู้ว่าเรา,เราทำสมาธิได้และเราอยู่ใน รูป,ปรพภพะนะฮชั้นหนึ uh ่ huh. งชัน 1, ช้นสองชัน uh ้นสามได้แต่ว่า uh huh. เวลาเราตายเนี่ยอืม uh huh. เราก็ยังต้องกลับไปในโลกอะครับอยู่ที่ว่าเราชํานาญไหมถ้าเราชํานาญจนกระทั่งไม่เสื่อมเมื่อกระทําการละเราก็จะไปเกิดในเทวดาตามชั้นของสมาธิที่เราได้แต่หลังจากตายจากเทวดา จะไปไหนต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับตอนมนุษย์เนี่ยที่ตอนทําสมาธิได้สมัยมนุษย์เนี่ยเราได้สดับคําตถาคตไหมถ้าได้สดับหลังตายปรินิพานถ้าไม่ได้สดับหลังตายไปนรกได้ได้สับนี่หมายว่าฟังพระอาจารย์ตอนนี้เราเรียกว่าได้สดับบไหมครับได้ฟังแล้วเพราะการได้สดับเนี่ยก็คือว่าได้ฟังได้มีการเงียโสดลงสดับ จํจาได้บ้างจาไม่ได้บ้างก็นั่นแหละไม่เป็นไร<อ>เพราะว่าการได้สดับการเงียบสงลงสดับแล้วเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติที่ตามมาต่อเนื่องก็คือ <c oughs> เริ่มจําได้เริ่มคข้ควรเริ่มมีเริ่มเข้าใจซึ่งแต่ละอันกว่าจะผ่านมาแต่ละอันก็เป็นความยากในแต่ละระดับแบ่งเป็นเลเวลอีกนะ พระองค์บอกว่าคนที่ได้ฟังธรรมะแล้วเนี่ยจะจําได้ก็หาได้ยากคนที่จําได้แล้วจะเอามาใคร่ควรก็หาได้ยากเท่าดินปลายเล็บอีกเหมือนกันคนใคร่ควรแล้วจะเข้าใจก็หาได้ยากแล้วจะประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมก็หาได้ยากเป็นชั้นๆประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมแล้วจะบรรลุธรรมก็ยากไปอีกเห็นไหม แล้วอาการที่ได้สดับแล้วเนี่ยมันก็จะมีระดับของความเก่งว่าสดับแล้วเนี่ยคล่องปากไหมขึ้นใจไหมเข้าใจไหมแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือเปล่าอย่างเงี้ยอาันนี้ก็เป็นอีกระดับหนึ่งนะ,ะแต่ถ้าได้สดับนิดๆหน่นนอยๆเน,นี่ยบวกกับสมาธิที่แน่นไม่เสื่อมจนตายเนี่ยก็จะไปเกิด ตามชั้นของสมาธิที่ได้เป็นเทวดาแล้วหลังจากตายจากเทวดาปรินิพานเพราะสร้างเหตุสมัยมนุษย์ว่าได้สดับดังนั้นถ้าโยมได้สดับน้อยจะเอาแค่นี้โยมต้องทดแทนด้วยองค์ธรรมคือทำสมาธิแต่ถ้าขี้เกียจทำสมาธิโยมต้องมีองค์ธรรมที่ทดแทนนะก็คือต้องคล่องปากต้องขึ้นใจต้องแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ ถ้าไม่มีองค์ธรรมตรงนี้แล้วจะเป็นโสดาบันก็ได้สินห้าบริบูรณ์แล้วมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างไม่หวั่นไหวโยมก็เป็นโสดาบันเที่ยงแท้ต่อการตัดสรุปพร้อมในเบื้องหน้าก็เลือกเอามีหลายคุณสมบัติทีนี้ถ้าสมมติว่าไม่เสื่อมเมื่อกระทำกาละเนี่ยทุกเราอยู่กับกายคตาสติใช่ไหมครับแล้ว มันต้องประมาณไหนที่เรียกว่าไม่เสื่อมเมื่อไหร่ก็คือเราจิตเราแวบออกไปเราดึงกลับมากระลมอืออกไปเราดึงกลับมากระลมแล้วก็ก็เป็นเอกคตาได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายมันก็จะอืหลุดไปอยู่ดีพระอาจารย์เคยบอกว่ามันก็จะไม่ได้นานคอืได้ไปตลอดใช่ไหมครับคือยมสามารถที่จะเข้าออกชั้นหนึ่งสองสามสี่เนี่ยได้โดยไม่ยากไม่ลำบากขณะที่อยู่ในชั้นหนึ่ง ร่างกายอาจจะตายพอดีนะอาจจะโดนยิงตายหัวใจวายเส้นโลหิตในสมองแตกนะตายปุ๊บแต่ยังอยู่ในชา้นหนึ่งไปเกิดเป็นพรมาไกยิกาพอดีนี่คือเรียกว่าไม่เสื่อมเมื่อกระทำการละใช่คือจะจะต้องอยู่ในฌานครับแล้วกายแตกทำลายไปคือความเป็นเราเนี่ยของทุกคนเนี่ยมันจะอยู่ในตัวจิตเป็นหลัก อยู่ในตัวจิตเป็นหลักจิตอยู่ที่ไหนเนี่ยเราอยู่ตรงนั้นจิตคืออาการรับรู้อย่างอย่างเรานั่งอยู่เนี่ยแล้วเรากำลังหลุดไปคิดจิตเราไปอยู่ตรงโน้นแล้วนะอยู่ในความคิดแล้วความคิดนั้นเป็นภพเป็นที่เกิดของเราเป็นที่เกิดของจิตนะดังนั้นความเป็นเราเนี่ยดูที่จิตเป็นหลัก แสดงว่าถ้าสมมติว่าเราฟังธรรมะในกาละอันควรเนี่ยก็คือก่อนตายเนี่ย mm hmm. และเราปวดมากเลยเนี่ยพระเจ้าพระองค์ก็บอกว่าได้ผลถูกไหมฮะ <c oughs> ได้ผลแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้าฌานแล้วเราปวดมากเลยแล้วเราหลุดเนี่ยแสดงว่าเราก็ไม่ได้ผล เพราะเรากลับมาดูที่ปวดอย่างนั้นใช่ไหมครับพระอาจารย์ผมเข้าใจถูกหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ถ้ามันหลุดมาแต่มันก็จะเป็นหลุดมาหลุดไปนั่นแหละครับจะหลุดมาหลุดไปเว้นเราเราทําสมาธิได้แน่นมันก็จะไม่รู้สึกเวลาทําสมาธิละเอียดขึ้นไปมากๆเนี่ยเราจะรู้รู้ก่อนตั้งแต่ตั้งแต่จะเจ็บปวดแล้วะเพราะว่าโยมจะรู้สึกได้ว่ากายไม่มีจะหากายไม่เจอ เวลาพอมันละเอียดมันนิ่งมากๆเนี่ยแขนไม่รู้อยู่ตรงไหนขาอยู่ไหนตัวอยู่ไหนยังไม่รู้แต่มีความรู้อยู่เฉยๆเราก็จะรู้แล้วว่าถ้าอย่างเนี้ยความเจ็บปวดทําอะไรเราไม่ได้เลยเพราะว่าแขนขายังไม่รู้เลยมีหรือเปล่ารู้แต่รู้นิ่งๆเฉยๆอย่างเงี้ยนี่คือชานสามเหรอฮะพระอาจารย์หรือว่าหรือว่าไม่ไม่ใช่ชานสามอันนี้ก็เป็นอยู่ในชานอยู่ในชานอยู่ในชานชานชานที่เท่าไหร่ก็ได้<อ>ใช่ไหมครับ<อ>ถ้าเราทิ้งากายได้อืม แล,แล้วถ้าสมมุติว่าพระอาจารย์ครับถ้าสมมุติว่าเอ,อคนที่ป่วยแต่ว่าไม่ตายเนี่ย mm hmm. อ,อืแล้วมีความเป็นไปได้ไหมว่าว่าเขาจะบรบรลุธรรมก่อนได้ก็เป็นไปได้อย่างธรรมห้าประการเนี่ยที่คนเจ็บป่วยไข้หรือทุกพลภาพใดใดไม่ห่างจากธรรมห้าประการนี้ผลที่หวังได้คืออารหาันต์ในปัจจุบัน ดังนั้นคนเจ็บป่วยไข้เนี่ยถ้าพิจารณาความไม่งามของกายพ,พิจารณาความเป็นปฏิกูลของอาหารวางความพอใจในโลกทั้งปวงเห็นความไม่เที่ยงในสังขารทั้งหลายแล้วก็เห็นการเกิดดบในภายในหรือมรณะสัญญาอันเขาตั้งไว้ดีแล้วในภายในเนี่ยนะก็สามารถถึงอารหันได้ก่อนตายด้วย แล้วเขาจะตัวเหลืองไหมครับอาจารย์ถ้าเกิดเขายังไม่ตายอันนี้ไม่ไม่ได้มีพยากรณ์ไว้ตรงอินทรีย์ผ่องใสเนี่ยก็จะพยากรณ์ในกรณีของว่าสังโยชน์ห้าเบื้องต่ําสิ้นนะถ้าห้าเบื้องต่ําสิ้นเนี่ยอินทรีย์ผ่องใสแน่นอนก็ได้บอกว่าถ้าห้าเบื้องต่าสิ้นถ้าเป็นอนาคามีเนี่ยอินทรีย์จะผ่องใสอย่างนั้นใช่ไหมครับถึงแม้จะยังไม่ตายก็ตามในกรณีไม่ตายเนี่ยไม่แน่นอน เพราะว่าจะมีกรณีของอพิกขุรูปหนึ่งครูจ้าก็ให้ดูดูพิกขุรูปนั้นกำลังเดินมาเนี่ยเป็นไงอินทรีย์ผ่องใสไหมผิวปรรณดีนะอ,อันนี้พิกขุรูปนี้เป็นอรหรันต์มีฤทธิ์มีนุภาพ เสร็จแล้วพู้เจ้าก,ก็อ่ะให้ดูพิกุลุ่มนี้ซิเป็นยังไงนะเตี้ยข่อมผิวพันซามนะรูปร่างไม่น่าดูแต่ผู้เจ้าบอกคนเนี้ยเป็นอลรลันต์นะมีอภินญ,ญามากด้วยนะวัดวัดยากนะแต่ตามตามเคสต่างๆเนี่ยคิดว่าเป็นส่วนใหญ่เป็นส่วนใหญ่ที่จะส่งผลแต่ท่นี้อาจจะมีบางกรณีที่ กรรมเก่าของคนคนนั้นเนี่ยได้ทำเอาไว้ซึ่งไม่ทราบว่าทำอะไรเพราะไม่มีสาวกถามว่าเออแล้วเป็นเพราะอะไรว่าหลานร,รูปนี้ขนาดมีอภิญญาซึ่งการมีอภิญญาเนี่ยต้องทำสมาธิได้ดีได้มากได้คล่องแคล่วอืมซึ่งโดยปกติถ้าหลังจากทำสมาธิเนี่ยอินทรีย์ของอผู้นั้นเนี่ยจะผ่องใส ในหลายๆพระสูตรที่พระสารีบุตรออกจากสมาธิพระมหาการสปะใครก็ตามก็จะถูกทักว่าทําไมวันนี้อินทรีย์ของท่านผ่องใสมากดังนั้นการผ่องใสก็ผ่องใสได้จากสมาธิก็ได้ติดตามในสื่อออนไลน์ตรงนีนะ้ประโยชน์อะไรเล่าสำหรับการติดตามพระองค์บอกว่าเพื่อได้ซึ่งกถาวัตถุสิบอย่าง กถาวัตถุสิอย่างคือความมักน้อยความสันโดษความสงบสงัดการไม่คลุกคลีการมีความเพียรศีลส,สมาธิปัญญาวิมุตติวิมุตติยานทัศนะเป็นธรรมะเครื่องขูดเก่ากิเลสนะจะทําให้เราขูดเก่ากิเลสดังนั้นเราต้องมีเหตุผลในการติดตามแลนะพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่าธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้ว แก่พวกเธอทั้งหลายทำวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเราเราติดตามธรรมะก็คือเราติดตามพระศาสดานะ